วิธีการที่จะทำให้เขาเสพติดคุณเนี่ยวันนี้เอามาฝาก 4 วิธีนะคะ ข้อที่ 1 ก็คือการบริหารเสน่ห์ค่ะ ผู้หญิงเนี่ยเราต้องบอกกันเลยว่าคุณอย่าหยุดสวยนะ เพราะว่าพอคุณหยุดสวยแล้วคุณปล่อยตัวเองให้โทรมอ่ะ มันก็จะไม่มีเสน่ห์ดึงดูดสามีของคุณหรือว่าคู่รักนะคะ เพราะว่าการโทรมการปล่อยให้ตัวเองเนี่ยดูไม่มีชีวิตชีวา มันก็นำมาซึ่งการมองภาพที่คนอื่นเขามองว่าคุณอาจจะไม่รักตัวเอง คุณอาจจะเศร้าอยู่กับตัวเอง หรือว่าคุณไม่มีความหวังแล้ว ดังนั้นคุณต้องสวยทุกวันนะคะ แล้วก็ รวยเสน่ห์ค่ะ แล้วก็แวดล้อมไปด้วยผู้คน ผู้ชายจะรู้สึกว่าคนที่มีเสน่ห์เนี่ยคือการถูกแวดล้อมไปด้วยผู้คนค่ะ เพราะว่าใครๆสนใจคุณแปลว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ ข้อ 2 คืออำนาจต่อรองค่ะ ซึ่งไม่ใช่เรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานนะ แต่เป็นเรื่องของอำนาจในความสัมพันธ์ เป็นอำนาจในใจเขาค่ะ คุณกับเขาเนี่ยลองคิดดูซิว่ามีใครที่ยอมใครมากกว่ากัน ใครเป็นคนที่ตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆ ใครตัดสินใจเรื่องเล็ก ถ้ามีทางเลือกซ้ายขวา ใครเป็นคนฟันธงว่าควรจะไปซ้ายหรือไปขวา นี่คืออำนาจต่อรองในความสัมพันธ์ค่ะ ส่วนข้อ 3 นะคะคือความสามารถในการหารายได้ ผู้หญิงที่พึ่งพาตัวเองได้ หารายได้ได้ด้วยตัวเองเนี่ย ถึงแม้ว่าสามีจะเป็นตระกูลที่ มีรายได้เยอะอยู่แล้วนะคะ มีทรัพย์สินมากมาย แต่ถ้าคุณแต่งงานเข้าไปแล้วคุณเนี่ยมีรายได้ด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องพึ่งพาเงินจากสามี หรือพึ่งพาเงินจากครอบครัวสามี คุณจะกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์มากขึ้น เพราะว่าใครๆก็จะมองคุณว่าคุณช่วยเหลือตัวเองได้ คุณยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง คุณเป็นคนที่มีความสามารถ และข้อ 4 ค่ะ คือการที่เราเนี่ยสามารถหาความสุขได้ด้วยตัวเอง ไม่พึ่งพาความสุขจากคนอื่น เพราะถ้าคุณสามารถสร้างความสุขที่เกิดขึ้นจากตัวเองแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานอดิเรก การออกกำลังกาย การไปท่องเที่ยว หรือแม้กระทั่งการได้อยู่บ้านอ่านหนังสือพักผ่อน คุณก็รู้สึกแฮปปี้แล้วเนี่ย พลังงานความสุขตรงนี้เอง มันจะถูกแผ่กระจายไปสู่คนรอบข้าง รวมไปถึงสามีหรือคู่รักของคุณด้วย และเมื่อนั้นนะคะ เขาก็จะรู้สึกว่าอยู่ใกล้ๆคุณ แค่ได้อยู่ใกล้คุณก็มีความสุขแล้ว เขาก็จะเสพติดคุณมากขึ้น และวิธีการของการที่ทำให้เขาเสพติดเรานะคะ เขาจะมีสอนอยู่ในคอร์สที่ชื่อว่า Love Addict ค่ะ สั่งสมองให้เขาเสพติดคุณ ถ้าสนใจก็ทักโค้ชมาได้เลยค่ะ